ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้ผม เมลินกำลังจะมาสร้างลัทธิ เด็กเบียว กับทุกคนนะฮะ โดยที่ตอนนี้เรากำลังใช้ mod ของเพจอาสาแปลนะคะผมเป็นภาษาไทยทำให้เล่นง่ายขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างนี้ ยังไงก็ ไว้มาดูกัน ว่า มันจะรอดไหม <laughs> ฮัลโหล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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ พูดอะไรหน่อยครับคุณโซเซ
คุยผมเหรอคุยกับผมเหรอโอเค
ใช่ นั่นแหละวันนี้ผมพาเจ้าลัทธิ
อืม
อีกคนนึงมาด้วย แฮมแฮม
เป็น เรียกว่าไงนะ
กับปติสุกุตุกุต สรรเสริญแด่ลูกแกะผู้เผยพระอะไรสักอย่างอันคงคุณค่าไม่ทัน แต่ทว่าสัตว์ร้ายเอ๋ยจงระวังตัวตนของไว้ให้ดีเพราะมงกุฎอาจจะอยู่บนหัวของเจ้าได้ไม่นาน มงกุฎอะไรอ่ะ มันเป็นราชาหรือเปล่า
มงกุฎบิดแกน
โอ้ เมสแกน อุ้ยหน้าน้องดูเศร้าสร้อยเหงาหงอยจุงเบย แต๊กตอกแต๊กตอกอุ้ยทำไมมันเดินตาม ผู้พัฒนาเกมช่วงเครดิต เดินช้าจัง
โดนมัดอยู่ใช่ไหม
อ๋อคุกเข่าลงกลายเป็นเครื่องสังเวย ตัวที่ยืนอยู่ต่อหน้าเราเป็นแกะตัวสุดท้ายแล้วต้นอื่นถูกล่าจนตายภายใต้คมดาบไปหมดเส้แล้ว โดยการสังเวยครั้งล่าสุดนี้คำพยากรณ์เหล่านั้นก็มิอาจเป็นจริงได้ จะพวกนอกรีตจะต้องถูกพิพากษาถูกผูกมัดถูกจองจำอยู่ในยมโลกชั่วนิรันดร์ หมดเสียงแล้ว และศรัทธาเก่าก็จะคงอยู่ตลอดไปยะ ว่าไงนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ อ่ะน้องไม่คอขุดเหรอ
น้องโดนแบบ เสื้อไว้ที่สุดท้ายไปต่างโลกไง
โอ้แบบทรัคคุง สวป ยา ผู้รอคอยเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ จงอย่าได้กลัวไปเลยเพราะถึงแม้ว่าเจ้า จะตุยไปแล้วข้าก็ยังคงต้องการเจ้า ไอ้พวกโง่ บิชอปบิชอปเหรอ พวกเขาคิดว่าการฆ่าเจ้าจะเป็นหนทางแก้ไขปัญหา แต่เปล่าเลย ความตายของเจ้ากลับเป็นการส่งเจ้ามาหาข้า อ๋อ คือน้องตุยแล้ว ข้าที่ทำให้เจ้ากลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่มันก็ต้องมีค่าตอบแทน อุ๊ย ที่ข้าต้องทำ เอาที่เจ้าต้องทำก็เพียงแค่สร้างลัทธิศาสนาในนามของข้า เจ้ายินดีรับข้อเสนอนี้ไหม
เลือกอะไรได้
แน่นอนกับตกลงต่างกันตรงไหนคะพี่ มีตรงกลางให้ผมไหมฮะ
ฉันเลือกอะไรได้ไหม
แน่นอน แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม ตะดึง เลือกได้ฉลาด รับเอามงกุฎสีแดงที่ข้าเคยสวมใส่ โดยสิ่งนี้เจ้าจะได้รับความซื่อสัตย์จากสาวก และได้สร้างความหวาดกลัวให้เกิดขึ้นในใจของศัตรู กลับไปยังดินแดนแห่งชีวิต เริ่มต้นสร้างลัทธิในนามของข้า และสรรเสริญ อะไรอะสรรหาสาวกผู้ติดตาม เมื่อเจ้าทำเช่นนั้น เจ้าก็จะได้เจอข้าอีก เอาละตอนนี้ ไปได้แล้ว ออกไปเลย ออกไป นี่อ๋อ อันนี้คือมงกุฎสินะ ถ้าให้มงกุฎ อุ้ย
เป็นผู้นำลัทธิอย่างสมบูรณ์แบบ
หน้าน้องดูซั่วมาก <laughs> เฮ้ย มีมีดด้วย เคโจมตี เดี๋ยวนะ อ๋อ เราใช้คลิกได้ สเปซคือดอทชื่อ เพื่อหลบเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหาย โอเค เดี๋ยวผมทำการแรก ผู้นำลัทธิอีกท่านหนึ่งเข้ามานะครับผม เฮ้อ ฮิฮิตัวสีม่วงเหมาะกับผมที่สุดละ
ของคุณมันคือแพะใช่ไหมผมเป็นแกะ
ปะ เอ๊ะ แพะกับแกะไม่ใช่ตัวเดียวกันเหรอ
เอาละ เอาละ ปัญหาโลกแตกอ่ะ ไม่เหมือนกันสิคุณเป็นมันตัวโอ้
ไปไหน
ทำไมมันเด้งกลับมาตรงนี้วะเอาใหม่ใหม่ใหม่ เหมือนกันถ้าเป็นแพะก็คือจะมีเขาแล้วก็
แพะเป็นคนเท่ แกะเป็นคนน่ารัก
เออเออประมาณก็ได้
อย่าได้กลัวไปเลย <coughs> เสียง ข้าชื่อลาโท เคยเป็นภาชนะที่ถูกเลือกเหมือนกันกับเจ้า แต่ว่าเวลาเหล่านั้นได้หายไปกับสายลมแล้ว อ้าว คลิกไปไป bro
เอาแล้วผมมันเป็นหน้าผมอยู่อะ
ข้าถูกส่งมาเพื่อนำทางเจ้า พวกเรากำลังอยู่ในดินแดนศรัทธาเก่าและตอนนี้ ก็กำลังตกอยู่ในอันตราย
Ukanaba Tombayamba Umba.
ข้าขอคำแนะนำให้เจ้าหนีไปยังที่ปลอดภัยหลบหนีเข้าไปในป่าที่อยู่ด้านหน้าข้าจะอยู่ข้างกายเจ้า เหมือนผีเลยอะ ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย รอบเรามีความเสียหาย จะต้องตลอดเวลาเลย เราจะชอบเก็บของ นี่โอ้ยยังเรียนมาด้วย เอาไปไปต่อไปต่อ
ไปไป
แสดงว่าคุณตำรวจเป็นคนร้อน
โอเค
อุ้ยอุ้ย มันเคาน์เตอร์อะไรผม มีคนด่า อุ้ยไวเป็นไหนอะ มีคนใช้โยด้วยสัญลักษณ์ อุ้ย
Insabarasdabayo.
พวกเจ้าเกือบจะไปถึงที่ปลอดภัยแล้วแต่ลองมองไปดูข้างหน้านี้สิ วิญญาณที่น่าสงสารกำลังจะถูกบูชายันอ้าว
Usnapatandarka.
ไปช่วยพวกเขาสิแล้วพวกเขาจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเข้าร่วมลัทธิใหม่ของเจ้า
อันนี้คือคนดีใช่ไหมนะ
นั่นสิเหมือนหลอกลอย อ้าวผู้ยิ่งใหญ่มิชอบแห่งศรัทธาอันเก่าแก่ข้าขอให้ท่านรับสังเวยดวงวิญญาณที่น่าสงสารดวงนี้ด้วย เฮ้ยใครกันที่มีโอ้ย ใครกันที่มีขัดขวางพิธีกรรมและบุกรุกพื้นที่อาศัยของเรา คุณว่าผมเหนื่อยวะ
เมื่อกี้มันแหลบจนแบบไม่ตัดไปเลยอะ
เฮ้ยจริงเหรอ <laughs> น้อย อุ้ยอุ้ยหลายตัวจัดอ้าว ช่วยน้อง น้องอะไรอะแวบิทเหรอ ทำการช่วยเหลือ สาวกกำลังรอปลูกฝังคำสอน
คำสอนนี้เขาใช้คำว่าปลูกฝังเหรอ
นั่นสิ
Nena Nemerabarami Pantampashna.
พวกเรามาถึงที่ปลอดภัยแล้วเจ้าทำได้ดี
Umpatana Pantarba.
มงกุฎแดงจะช่วยทำให้เจ้าใช้เครื่องหมายเหล่านี้ที่อยู่บนพื้นได้เคลื่อนย้ายตัวเองไปยังสถานที่ที่ห่างไกล
Tomparapakantai Tongkarta.
มันจะพาเจ้าไปยังวิหารที่ถูกทำลายที่นั่นเจ้าจะสามารถเริ่มต้นลัทธิใหม่ของตัวเองได้
Unsai Taisnorismra.
ข้าจะไปพบเจ้าที่นั่น ย่า วาร์ปสิครับรออะไรอยู่ ชอบความแบบหมุนตัวแล้วก็หันมาตาแดง พวกนอกรีดผู้พ่ายแพ้ นะ
มาเราเข้ามาลัทธิละ
โปรดเลือกระดับความยากปานกลาง
กับความยาก อ๋อยากเป็นพิเศษ
ปานกลาง
โอเค
<laughs> อยาก จะรู้ค่ะ
Ena Nimerabarabin Pandampashna.
ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มันเคยเป็นของข้า ตอนนี้มันได้กลายเป็นของเจ้าแล้วซากปรักหักพังที่พังทลายแห่งนี้มันจะกลายเป็นสถานที่ตั้งของลัทธิแห่งใหม่
Umpatana Pantarpa.
พวกเรายังมีงานที่ต้องทำอีกมากมาเริ่มต้นด้วยการปลูกฝังจิตวิญญาณที่น่าสงสารดวงนี้ให้อยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่นของลัทธิเจ้าว้าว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 
Ukanaba Tombayamba Umba.
เสาของเจ้าจะเป็นผู้รวบรวมทรัพยากรมาให้ไม่ว่าเจ้าจะสั่งให้ไปรวบรวมไม้หรือก้อนหิน ต้องใช้ด้วยเหรอ อ๋อน้องตาตะโก้โก ปลูกฝังให้ร่วมลัทธิ ได้โปรดเมตตาสงสารค่ะป๊อปปี้ โอ้ชื่ออะไรดีก่อนอื่นก็ต้องชื่อเมลินก่อนหรือเปล่า ภาษาไทย
คนในลัทธิท่านชื่อเหมือนท่านได้ยังไง
เอ้า แมวก็ได้เอาอะไรดีอะ
สาวก
ชื่อบ๊อบ
บ๊อบ คุณบ๊อบ
ทำบักบ๊อบน้องบ๊อบ
บ๊อบ บ๊อบหน้าตาเป็นไง
น้องบ๊อบเป็นเหมียว แต่น้องบ๊อบเป็นแรคค
บ๊อบเป็นนี่ไม่ใช่เหรอู
น
บ๊อบเป็นปูไม่ใช่เหรอ
น้องบ๊อบเป็นแรคคูน
หรอ
แต่มันไม่มีปูอ่ะปูอยู่ไหนอ่ะ
บ๊อบบอกเป็น นี่ไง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 
ไหน
เห็นปะ ขวาซ้าย ซ้าย
นี่เหรอ
ล่าง ซ้ายล่าง
นี่แต่มันไม่ถึงอะดิ
เดี๋ยวเอามาก่อนเอา เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยน
เอาน้องเหมียวมาก่อน
ได้
น้องสีชมพู หรือเปล่าใช่แหละ เลิกตกแต่ง นี่หน้าแบบ อุปนิสัยอ่อนแอรักษาตัวเองช้าลง 15% เมื่อป่วยและนอนพักอยู่บนที่นอน ความคลั่งไคล้เมินเฉยต่อผู้ต่อต้านเมื่อเทศนาพวกเขาฮ่อ รอยัลพุดเดิ้ลทั้งหมดเป็นสีทอง ทำไม
น้องบ๊อบอึทองคำ
นะน้องบ๊อบ น้องพับไปตัดไม้
Usdapatandarja.
เจ้าสามารถสร้างลัทธิของเราให้เติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง แต่สาวกของเจ้าไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้โดยการอธิษฐานเพียงอย่างเดียวพวกเขาต้องกิน
คุณโกรธ
Tombarapakantai
รวบรวมทรัพยากรที่จำเป็นและสร้างกองไฟทำอาหารจะช่วยทำให้เจ้าเตรียมอาหารเอาไว้ให้สาวกของเจ้า
Dongarta.
นี่ไงนี่ ตัดไม้ตัดหินก่อน หินครบแล้วเอาไหมเอาไหมเอาไหม ครบแล้ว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 
ไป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 
สร้างตรงไหนดีอะมีตรงไหนว่างบ้างอะ
อืมเคลียร์ทางก่อนไหมทางนั้นอะ
เออได้ได้ได้ ไป
ตรงนี้ตรงนี้ น้องจะได้มากินอาหารง่าย
เป็นคนสวน
ใช่
นี่คือเจ้าหน้าที่นี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราคนสวน
เป็น ยุคก่อตั้งอะไรนี้แหละยังไม่มีลูกน้องเยอะมีบ๊อบคนเดียว
บ๊อบน้องยังอยู่กับพี่นะ อุ้ย
ไปนั่นแหละ
ริมถนนหน่อย น่า เราจะไม่ต้องกินมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะหาอาหารได้ไหมพวกเขา ค่าความหิวสาวก จะเห็นอยู่ที่มุมซ้ายของขอบหน้าจอถ้าต่ำเกินไปสาวกคุณก็ได้หิว ค้นหาอาหารมาเพิ่มได้ในขณะที่กำลังทำสงครามศักดิ์สิทธิ์เลิกผ่านทางเดินอ๋อ มีผ่านทางเดินอาหารโอเค ทำฟาร์มเพื่อปลูกอาหาร ปลูกหาอาหารหรือไปซื้อก็ได้ในขณะที่ทำสงครามศักดิ์สิทธิ์โอเค โอเค แปลว่าตอนนี้เราควรจะทำอาหารก่อน ทำไม่ได้ไม่มีอะไรทำเก็บบลูเบอรี่ บลูเบอรี่ ถ้าเก็บกวนมากเลยอะ
ทำไมนะทำยังไงนะ
ถ้าเก็บมันกวนมากเลยมันแบบมันพองแก้มข้างนึงอะ นี่คุณดูผม ดูดิ
เก็บเหมือนมันกำลังกิน
จริง ที่เก็บไม่เยอะสักทีเพราะว่า
ไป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 
ศาสดากินหมดสาวกเลยไม่ได้กิน
ศาสดาต้องอิ่มก่อน
อ๋อ skill check คือ สำหรับแวะ คุณได้ทำอาหารมื้อนี้ไหมทำให้สาวกของคุณไม่สามารถรับประทานอาหารได้ค่ะแต่สิ่งนี้ออกไป ทำอาหารได้มากคือสาวกคุณจะได้ไปขายแคลของกิน
อ๋อเหรอเมื่อกี้คุณ skill check พลาดเหรอ
ใช่
Unsamparapa. Unua.
ผมกำลังจะอวดเลยว่าแบบเฮ้ย skill check ชิวๆมากสำหรับคนที่เล่น Identity หายไปเลย ตอนนี้เราต้องก่อสร้างแท่นบูชา แต่ก่อนอื่นเราต้องหาสาวกและหาทอง ทั้งสองสิ่งนี้สามารถหาได้จากสงครามศักดิ์สิทธิ์ที่
Insabarastabaya.
ดินแดนศรัทธาแห่งเก่า
Isabara Banbara.
พระบิดาของเราผู้รอคอยถูกกักขังโดยบิชอปทั้งสี่แห่งศรัทธาอันเก่าแก่ถูกล่ามโซ่กักขังผูกมัดเอาไว้อยู่ในดินแดนที่ห่างออกไป
Insabarastabaya.
พวกเราได้ร่ายมนต์เปิดทางไปยังอาณาจักรของพวกเขาแล้วเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ต้องตามล่าสังหารพวกมัน เพื่อที่เขาจะได้เป็นอิสระ
Dombarapaka.
ไปเดี๋ยวนี้ และเจ้าจะได้พบกับทองและผู้ยินดีที่จะเป็นสาวก และสามารถและสำหรับผู้ที่ไม่เต็มใจที่จะเป็นก็เปลี่ยนความคิดของพวกเขาด้วยการใช้กำลังบังคับหูสันติสุดๆไปเลย นายก็
เราเป็นคนดีอยู่แล้ว
สันติวิธีสุดๆไปเลย
ลัทธิของเรามันลัทธิของคนดีๆอยู่แล้ว
นะสีเขียว สีเขียวเหนียวซับต้องได้ทองเยอะแน่ๆเลย เอ้าโอ้ บอสจะเปิดประตูได้เหรอ
เอกเลยท่านเจ้าลัทธิ
ไปกันเลยกิกกี้
ใช่มันเป็นกิกกี้
หัวใจสองดวงไม่น้อยไปหรือพี่ดาร์กวูด ดาบศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งดาบที่มีความสูงดูสร้างความเสียหายปานกลาง โอเคเลยผมเลือกอันเดียวทำไม ไป let's go สู่ความว่างไกลโพ้น หัวใจเหลือครึ่งดวง เฮ้ยหักไปครึ่งดวง
ดวงครึ่ง
วิ่งมาทางขวาแล้วก็ไปข้างบน โอ้ เซนเซอ
ครอนิก
ร์แดฮะ
มันชื่อครอนิก
คลอนิก สรรเสริญแด่ลูกแกะผู้เผยพระวจนะอันทรงคุณค่าปลดปล่อยผู้รอคอยจากยมโลก
Kamwana
ไพ่พวกนี้จะแสดงให้เจ้าเห็นถึงอดีตชีวิตชาติก่อนๆ หรือว่ายังไม่เคยเกิดขึ้น ข้ามีหน้าที่ที่จะต้องจั่วไพ่ให้เจ้าลูกแกะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรก เอาไพ่พวกนี้ไป แล้วข้าจะจั่วใหม่ทุกครั้งที่เราเจอกันหวังว่าพวกเจ้า เอ้ยหวังว่าพวกเขาจะให้พลังแก่เจ้า ป้าดัง คู่รักถวายหัวใจและคำปฏิญาณเพื่ออะไรอ๋อหัวใจเพิ่มขึ้น มองเห็นความจริงมีโอกาส 10% ที่จะโจมตีติดคริ คุณติดคริไหม
ได้เลย
ผมเป็นเจ้าลัทธิผมต้องมีเลือดเยอะๆ
ใช่ ผมเป็นแค่ผู้ติดตามผมไม่สามารถเลือกอะไรได้เลย
ไพ่จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของเจ้า ภายในสงครามศักดิ์สิทธิ์เจ้าจะได้พบไพ่มากขึ้น และข้าจะนำมันมาให้กับเจ้าลองดูสิ โอ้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  เยอะจริง
เยอะจริง
เยอะจริง นายก็ยังไม่หมดอีกเหรอ
เชื่อแล้วว่าเยอะเยอะจริง
20ไพ่ ก็เยอะจริง โชคชะตาได้พูดไปแล้วแต่ใครหนอยินดีจะรับฟังข้าเอง ฟันมัน นี่อะไรอะกระรอก
แล้วเราโอ้
กระรอก ขอได้เนื้อ
เห็นด้วยผ่านคน
อุ้ยได้รับสร้อยหัวกะโหลกหัวกะโหลกแต่ยังไม่ตลอดแต่ว่ามีวิยาวขึ้นมาตลอดปกติ โอเค บอสจะมีชีวิตอยู่กับเรามากขึ้นไปไหนดี
นี่ละ
อะไรเอ่ยชีวิตติดแรนดอมโอ้
นี่ไงนี่ละ
นายก็
ดูแล้ว
ไม่ได้ค่ะไปแล้วไปอู้บอสเลยเหรอ ก็ได้แต่บอสแหละ ยัง
ลองสอง
ไหนอะไหนบอสอะ
นั่นสิ ใจเย็นท่านท่านกระดูกเออ
ข้าต้องการเลือด อ้าวไม่ตรงนั้น แต่ว่าทางไหนดี
เอ อ ขวาร้ายซ้ายดีไปล่างดีกว่า
เอา
ยังไงล่ะ
พวกเรามาเล่นเกมเสี่ยงโชคนี้ดีหรือไม่
โอ้ ครับ
ตีนกระต่ายเพิ่มโอกาสได้รับหีบสมบัติมีมูลค่าสูงขึ้นมิตรสหายสร้างความเสียหายด้วยอาวุธเป็น2 เท่าเมื่อต่อสู้ใกล้ชิดกัน ก็ดีทั้งคู่เอาไปเถอะ ทุกอย่างมันควรจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอย่างที่เคยเป็น เดินกลับทางเดิมอุ้ยสั่นสั่นสั่นมันสั่นมันสั่น
โอ้
มันสั่นมันสั่นโอ้ยตรงกลางตรงกลาง
เราจริงแล้วท่าน
อ้าวมันโดนดูด ไม่จริงเป็นไปไม่ได้
อ่ะตอนนี้เสียงนี้เหรอ
อ้าวไม่ใช่สิ่งนี้หรอ
ใช่ใช่กันนะจำไม่ได้
<laughs> ผมก็จำไม่ได้ เจ้าลูกแกะถูกประหารชีวิตไปหมดแล้ว แต่เจ้าก็ยังคงยืนอยู่ต่อหน้าข้าโดยไร้บาดแผล มงกุฎนั้น พลังนั้นหรือว่าจะเป็น แต่ข้าแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วจงวิ่งหนีห่างจากตัวไปเสียเถอะเจ้าลูกแกะน้อย
หรือว่าจะเป็นสิ่งนั้น
สิ่งนั้น
ไอ้นั่นไง
ไอ้ไหนล่ะ
สิ่งนั้นน่ะ
ไอ้นั่นไง เจ้าได้มาไกลเกินพอแล้วเจ้าลูกแกะน้อย สาวของข้ายินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อข้าเจ้ากล้าพูดแบบนี้กับสาวของตัวเองหรือเปล่า ข้าขออุทิศตนเองเพื่ออุดมการณ์ของท่านโอ้ท่านผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยโลหิตของมหาผู้ยิ่งใหญ่ทำลายมงกุฎแดงนั่นซะ วัม อุ๊ย แอมดูเซียส ฮ่าฮ่า มันง่ายได้ปานนี้ เปลี่ยนความเชื่อ
Shalam
ได้โปรดเมตตาสงสารข้า ข้ายินดีที่จะเป็นลัทธิข้าจะปฏิบัติตามคำสอนท่านอย่างซื่อสัตย์ ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ที่สัตว์นะ
ฉันเชื่อเจ้าได้ใช่ไหมเบอร์รี่หรือ ทองเบอร์รี่ไหม
เอาดี เอาดีกว่า
โอเค
Unsampareba Bojoa.
ข้ารู้สึกดีเห็นเจ้ากลับมาอย่างปลอดภัย แม้ไม่ได้กลับมาเพียงตนเดียว เจ้าสามารถโน้มน้าวทำให้ผู้คนมาเข้าร่วมฝูงแกะของเราได้อย่างซื่อสัตย์
Umpatana Pantarba.
เรามาเปลี่ยนปลูกฝังความคิดของสาวกตรงนี้กันไปกันเถอะเพื่อที่ อะไรๆจะได้ดำเนินการต่อไปได้ ซื่อสัตย์จริงเหรอ หวัดเด้
ไหนไปดูดิซื่อสัตย์
Dalam Kalimbayana.
ได้โปรดเมตตาสงสารข้า
Ah.
Enthusiast เปลี่ยนเป็น นึกไม่ออก ชื่ออะไรดีผมไม่รู้อะ
เดี๋ยวเอามาร์ตี้ของคุณมาเข้าร่วม
อันนี้
เป็นสาวกของเรา
คนที่เข้า Discord คนแรก ผมเลื่อนหาแป๊บนึง
อ่ะ
คุณมินามิ
ผมเจอ
นี่เลือกรูปแบบเขาเป็น เมื่อก่อนโลเขาสีส้มนะ เป็นทุเรียนเหมือนเดิมเลือกสีส้ม ทุเรียนสีส้ม น่ารัก อันนี้สุ่มอะไรอ่ะอ๋อสุ่มรูปแบบ โอเค
ส่งรูปแบบ
ตกลง
Ah.
ฮ่า ว้าไปขุดหินซะ
ได้
Nena Nimere Barabi Pantampashna.
สาวกของเจ้าจะต้องทำงานและบูชา การสักการะบูชาจะทำให้สาวกของเจ้ามีค่าอุทิศตนที่เพิ่มมากขึ้น
Ustapatan Taraja.
ถ้าอยากจะได้ค่าอุทิศตนเจ้าจำเป็นต้องมีแท่นบูชา สร้างสินะ ตรงกลางเลย
มา
Ukanaba Tombayamba Umba.
ยอดเยี่ยมมาก ตอนนี้สาวกของเจ้าก็สักการะบูชาเจ้าได้แล้ว
Unsai Taisnorismra.
นี่คือสาวกตนใหม่ พาเขาไปสักการะยังแท่นบูชา
Umpatana Pantarba.
เอาละรวบรวมค่าอุทิศตนของสาวกเจ้า ที่เกิดในแท่นบูชาเพื่อปลดล็อกศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีคนใหม่เข้ามา อ๋อ
มามาเข้าร่วม รับที่ของเราเดี๋ยวนี้
Kalkal shalama kayana ba ko.
จับเปิดแม่ตาสงสักค่ะ ตึงกลัวความตายสูญเสียศรัทธาห้า เมื่อใดที่ตามสาวกตนอื่นตายไม่ชอบการสังเวยสูญเสียการศรัทธาเมื่อมีการถูกสังเวย เป็นคนใจดีสินะ คนต่อไปที่เข้ามาก็คือ คุณดิว ดิว ลัทา นี่
สีอะไรดิวสีอะไร
ส่วนใหญ่เขาสีดำมาดิ
ในสายตาของคุณ นะโอเค เขาเป็นประเภทไหนก่อนในสายตาของคุณ
เขาเป็นคนใจดีเขาเป็นกวางละกัน กวางฉีน้ำเงิน
เมื่อกี้บอกสีดำคืออะไรวะ
สีดำก็ได้ ไม่ มันดำไปอ่ะ อันนี้ละกันเลยมีสีขาวๆด้วย แต่งหน้าได้ด้วย อันนี้ละกันทรงผมน่ารักดี ไป ใส่เสื้อแดงด้วย ไปสักการะค่ะ เปิดโลกศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิหาร ก็สร้างวิหารเพื่อเทศนาประกอบพิธีกรรม ปุ้ง ถุงนอนกับฟาร์ม ไปสร้างวิหารดีกว่า อุ้ยขาดไม้
ยัง ไม่มีไม้
ตัดไม้ ตัดไม้ทำลายป่าเร็ว
ได้แล้ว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 
เอ้า
ผมไปเอาจากกล่องมากล่องคือสิ่งที่
อ๋อ
คนในลัทธิตัดไว้
เราแบบว่าศรัทธาไกลๆ
แต่ได้โปรดละเว้นให้ข้าด้วยนี่เป็นความผิดครั้งแรก
Kanaba Ukayamba Umba.
วิหารจะเป็นศูนย์รวมลัทธิของเจ้า เราจะเทศนาเติบโตแข็งแกร่งขึ้น และเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมที่จะหล่อหลอมจิตใจอันเปราะบางของเสา
Isabara
เจ้ามีหน้าที่ที่จะต้องรักษาศรัทธาในลัทธิของตนเอง
Banbara.
ถ้ามันมีน้อยมากจนเกินไปเสาของเจ้าจะต่อต้าน และสุดท้ายก็จะจากไป
Ena
เสาของเจ้าพร้อมที่จะรับฟังคำสอนของเจ้าแล้ว แสดงให้พวกเขาเห็นว่าเจ้าเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ สั่งสอน เทศนาภายในวิหารของเจ้า เราจะไปเทศนาธรรมกันหรอ เทศนาธรรม
ไป เอาไปแสดงความเบียวให้กับ คนในลัทธิเราเห็น
โอ้